บอสบิ๊กฟาดแรง มีปัญหาหยัง พวกรู้ไม่จริงแต่อยากคอมเมนท์
สวัสดีค่ะพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอุ้มยอดรักชาแนลค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มีข่าวสารมาอัปเดตพี่น้องคือเก่าล่ะค่ะ ล่าสุดค่ะพี่น้อง ในเพจตอตอค่ะ เพิ่นลงนะคะ ลงประเด็นเกี่ยวกับเพลงน้ำตาหยดบนรถไฟ เพิ่นลงว่าจังไหนพี่น้อง บอสบิ๊กถึงฟาดเดือดบอกว่า มอสระอึงมึงมีปัญหาหยัง พวกรู้ไม่จริง แต่อยากเม้นว่าซั่นพี่น้อง มาฟังกันค่ะว่า เขาโพสต์ว่าจังไหนพี่น้อง เพิ่นโพสต์ว่า เพลงน้ำตาหยดบนรถไฟ คนที่จ่ายค่าใช้จ่ายทำเพลง นี้คือคนร้อง ค่ายไม่ได้มีสิทธิ์ในเพลงนี้ แต่ด้วยความอยากเอาเพลงไปลงช่อง ค่ายเลยยอมบักนายห้างข้อไก่ อยากโปรโมทค่ายสอยเขา เป็นไดย่ายฮักเขาหลาย แต่เขาเหยียบทุกทางเลย ใครว่าเพลงค่ายรู้ความจริงไว้ด้วยพวกคอกไก่ว่าซั่นค่ะพี่น้อง นี่ล่ะเพิ่นมาโพสต์แบบนี้เนาะค่ะในต่อต่อบานนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เขาเห็นเนาะค่ะเนาะเขามาโพสต์ตอบกลับทันทีเลยค่ะเราบอกว่า กูเป็นคนสั่งแต่งเพลงกูมึงมีปัญหาหยังว่าซั่นค่ะพี่น้อง เป็นจังไดล่ะค่ะ เจอบอสบิ๊กนะคะ ตอบกลับแบบนี้ว่าซั่นเพิ่นบอกว่า เป็นเพลงที่เขาสั่งแต่งเองเป็นเพลงเขา คุณมีปัญหาอย่างน้อนะคะเนาะหลังจากที่บอสบิ๊กโพสต์คอมเมนต์ลงไปอย่างนี้แล้วนะคะ เอฟ ซี ต่างเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าถูกใจคอมเมนต์บอสมากๆ จังบละบานนี่ เดี๋ยวถ้าบอสบิ๊กห้ามเอาเพลงบั้งไฟแสนไปร้องระวังจะพากันดิ้น หมดเลิศผู้ใหญ่บ้าน สั่งแต่งจริงแล้วหาคนร้องสุดท้ายพอพอได้ร้อง ใดๆเพลง น้ำตาหยดบนรถไฟ เวอร์ชั่นสี่แกมเพราะมากๆค่ะว่าสันเพิ่นว่าถูกใจหลายเอาไปล้านไล่บ่มีหักเพิ่นว่าหงายหลังทวนโลด เห็นผู้ใหญ่บ้านมาคอมเมนต์แบบนี้เพิ่นหงายหลังทวนโลดว่าซั่นค่ะพี่น้อง จื่อบ่บาดนี้ว่าซั่นเพิ่นว่า ช่องตอตอไหนคะ ที่ว่าว่าซั่นเพิ่นว่าจื่อบ่บาดนี้เนาะค่ะ เอฟ ซี เพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์ถล่มทลายเลยค่ะพี่น้อง ต่อเด้อค่ะเพิ่นบอกว่า อย่าให้บอสบิ๊กของขึ้นจะหนาว ถล่มเขาเท่าไหร่ยิ่งงานเยอะเพิ่นว่าค่ะ มันก็สรรหาเรื่องให้ มาเป็นกระแสด้านลบเนาะเพิ่นว่า พ่อเลิศค่ะหงายหลังทวนอีกแล้ว ฉันมักพ่อในเวอร์ชันนี้แฮงเพิ่นว่าพี่น้องหงายหลังทวนเนาะค่ะเนาะ เพลงหอยใจบั้งไฟแสนระงับเลยบอสบ่ต้องให้มันร้องโมโหเพิ่นว่า มโนแล้วพิมพ์ไม่รู้มูล ปึกคักสมพอไกเตะหนาหงายเลยเพิ่นว่านะคะเนาะ คนร้องเป็นคนจ่ายโถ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 เอาจุดจุดจุดส่วนไหนกันเป็นคำพูดเพิ่นว่านะคะเนาะคนพวกนี้ มันรักพอพอจริงไหม ลงโพสต์แต่ละอย่างมีแต่ทำให้พอพอโดนว่าตลอด นักร้องเสียหายเพราะมี เอฟ ซี ปสดจุดๆๆนะคะ โมโหแทนเลยพ่อไก่ตอบได้สะใจดีจัง ฮ่าฮ่า เป็นไงล่ะหน้าหงายหลังทวนเพิ่นว่า อย่าให้พ่อไก่ได้ศูนย์เด้อคักกว่านี้เด้อเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ โอ้โห โคตรสะใจว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ จื่อบ่บาดนี้เพิ่นว่า โดนไปหนึ่งดอกเพิ่นว่า เป็นไงล่ะ หน้าแตกไหม บอกแล้วอย่าเล่นกับระบบใดๆคือสิ่งที่พวกติ่งทางนั้นมโนมา แต่ละอย่างมันย้อนกลับไปหาพวกเขาหมด บอสฉันบริสุทธิ์จ้า เป็นคนดีมีน้ำใจ มีความสามารถ มีสมองและมีเงินเยอะมากจ้า อิจฉาเขาก็กรี๊ดกรี๊ดกันออกมา ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ สิให้เอาหยังน้อมาสู้เขา ข้อยร้องเพลงเด้อเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะพี่น้องเอ้ย คันฮู้บ่จริงก็อย่าเว้าเนาะ พอบอสบิ๊กเลาสูนเลาเว้าออกมาแล้วเป็นจั่งใดค่ะ หงายเงิบบัดนี้ค่ะพี่น้องเนาะ มาฟังคอมเมนต์ต่อค่ะพี่น้อง เพิ่นบอกว่า สุดยอดค่ะ น้องบิ๊กฟาดให้จุกลงแส้ให้หนักไปเลยว่าซั่น พ่อไก่จัดหนักให้หนึ่งดอกสะใจจริงๆ สุดยอดนี่แหละคือนายห้างของแท้จัดไปบอส ถึกใจมากพ่อไก่รักบอสพ่อไก่จ้า หลายคนก็สิยังบ่ได้ฟังเพลงเนาะ เพลงนี้เนาะ น้ำตาหยดบนรถไฟค่ะ สิมีอยู่สองเวอร์ชันเด้อค่ะเด้อ สิมีอันเวอร์ชันของแพรวพราวร้อง แล้วก็เวอร์ชั่นของน้องซีแกมร้องค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิเอามาฝากนะคะ เอฟ ซี แล้วก็ชาวเน็ตทุกคนเด้อ ผู้ใดมักเวอร์ชันใดก็เลือกฟังเวอร์ชันนั้นเด้อค่ะเด้อ อ่ะ มื้อนี้เอามาให้รับชมรับฟังกันไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ
รถไฟ ดังไกลเรียก รถไฟ ดังไกลเรียก สถานีแล้วมีชวนที่อยากอ่านหาเจอเชื่อจากวันฟ้าที่นะ แต่ความรักเขากับเธอปันใจหันกลับที่เดิมกันก็มองห้องห้องแอบแอบมัน เต็มหัวใจแต่น้องคนเดียวเดียวเดียวต้องรอดรอดไป ทางนอนและกับคนลังหัวใจได้ยินเสียงล้านั้นไหม กระเทียมเนี่ยเป็นไทยเขามานั่งไป เรื่องกระทั่งกระทั่ง กระทั่งกระทั่ง โอ้
นั่นล่ะค่ะ คือจั่งพี่น้องได้ฟังกันเนาะ มีสองเวอร์ชั่นให้ฟังค่ะ หนึ่งเวอร์ชันของแพรวพราว สองเวอร์ชันของน้องซีแกรม พี่น้องก็เลือกฟังเอาเด้อว่าพี่น้องมักฟังเวอร์ชันใดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเป็นเพลงเดียวกันค่ะพี่น้องเนาะ อันน้องซีแกรมกับ แม่แพรวพราวนะจ๊ะเนาะ ฟังเอาละกันเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี นะคะเนาะ นี่ล่ะค่ะ อันอุ้มก็สิมีข่าวสารมาอัปเดตให้พี่น้องได้ฟังแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้อง พี่น้องมีความคิดเห็นจั่งใดเกี่ยวกับคลิปนี้ มักเวอร์ชันใด หนึ่งเวอร์ชันแม่แพรวพราว สองเวอร์ชันน้องซีแกรม สามารถคอมเมนต์ลงใต้คลิป ได้เลยนะคะพี่น้อง คอมเมนต์ได้เลยเด้อ ค่ะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอุ้มยอดรักชาแนลนำเด้อค่ะเด้อ ฝากเนื้อฝากตัวนำเด้อค่ะเด้อ เว้าผิดพลาดประการใด กะขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ เนาะ อย่าดราม่ากันเด้อค่ะเด้อ ค่ะพี่น้องบ่เว้าหลายยายห่างค่ะ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เด้อค่ะพี่น้อง คลิปหน้าเฮาพ้อกันใหม่ค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ